มาถึงทฤษฎีสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือทฤษฎีการสร้างวินัยและจริยธรรม3มิติค่ะ3มิติก็คือ3ด้าน ด้านแรกก็คือสร้างศรัทธาให้เกิดขึ้นก่อน ให้เด็กรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองต้องทำเนี้ยมีประโยชน์กับตัวเองอย่างไร หรือมีประโยชน์กับคนอื่นอย่างไร มิติที่2ก็คือการสร้างแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กค่ะ เพื่อให้เด็กเห็นและเลียนแบบได้พฤติกรรมที่ดีเหล่านั้น และมิติสุดท้ายคือการเสริมแรงเพื่อให้พฤติกรรมที่ดีนั้นคงอยู่จนกลายเป็นนิสัยค่ะเดี๋ยวเราลองมาพูดคุยกับครูกิฟกันนะคะ ว่าสิ่งที่ครูกิฟได้ทำกับน้องเนี่ยได้ช่วยสร้างกับน้องเนี่ยตรงกับทฤษฎีการสร้างวินัยและจริยธรรม3มิติอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะก็อย่างเช่นทฤษฎีนี้นะคะก็ขอยกตัวอย่างในเรื่องของการที่จะพาน้องฝึกใช้ห้องน้ำเนาะ นะคะขั้นแรกเลยเนี่ย คือน้องเนี่ยเด็กเล็กๆเนี่ยเราฝึกจากกระโถนมาคราวนี้เราจะเลื่อนระดับละ จากกระโถนก็จะขึ้นไปเป็นชักโครกละคราวนี้เนี่ยเราจะทำให้เขายังไงก็ต้องเข้าไปก่อนให้เขาเรียนรู้ก่อนว่าในห้องน้ำมันมีอะไรบ้างส่วนต่างๆค่ะว่ามันใช้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ครูกิฟกำลังจะสร้างศรัทธาให้เกิดขึ้นกับน้องให้น้องเหมือนจูง่ใจให้น้องอยากทำหรือเปล่าคะ
ใช ใช่ เหมือนเวลาที่เราจะสอนเด็กในเรื่องอะไรสักคนหนึ่งอะเราต้องให้เขาเข้าไปอยู่ในบรรยากาศแบบนั้นน่ะ เพื่อให้เขาเรียนรู้ หรือบางทีเราก็ซื้อคือจริงๆกระโถนของเด็กอะค่ะมันก็จะมีหลากหลายรูปแบบเนาะมันจะมีแบบหนึ่งที่แบบกดกดแล้วก็จะมีเสียงเหมือนน้ำอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะสร้างใช้วิธีเนี้ยคือค่อยๆโน้มน้าวให้เขาเข้าไปหรือว่าเล่านิทานแล้วมันก็จะมีนิทานแบบกดเสียงน้ำชักโครกเข้าห้องน้ำ
มีนิทานที่เกี่ยวกับการเข้าห้องน้ำด้วย
ใช่ สร้างจุดนี้ขึ้นมาก่อนให้เขาเรียนรู้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะเสร็จแล้วก็พาเขาเข้าไปในขั้นแรกเนี่ยเด็กๆทุกคนอะใช้ไม่เป็นหรอก
ค่ะ
ก็คือเราก็เข้าสู่ในเรื่องของการเป็นแบบอย่างเช่นเวลาใช้ใช้ยังไงคือไม่ได้เราไปใช้ให้เขาเห็นนะแต่หมายถึงทำกับตัวเขาอะให้เขานั่งนั่งเสร็จแล้วเราต้องทำอะไรต่อล้างก้นเช็ดก้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เมื่อกี้ครูปอนจินตนาการตามเลยค่ะว่าครูกิฟกำลังเข้าห้องน้ำให้น้องดูและให้น้องยืนดูอยู่อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แหละ ไม่ใช่ แต่เราทำให้เขาดูว่าเออเวลาที่คนเข้าห้องน้ำอะเขาจะทำอะไรบ้างทำกับตัวเขาอะค่ะเขาจะได้รู้ว่าเออมันต้องมีล้างก้นนะมีเช็ดก้นเช็ดก้นเสร็จแล้วก็ออกมาใส่กางเกงอะไรอย่างเงี้ยให้เขาเป็น pattern แบบเนี้ยเรื่อยๆแล้วพอต่อไปเนี่ยแก้มใสก็มันก็จะสู่ขั้นที่3แล้วในเรื่องของการชมใช่แล้วเขาก็จะเริ่มแบบ
เริ่มทำเองได้
เออหนูปวดฉี่หนูก็ไปห้องน้ำเขาก็จะเข้าไป ตอนแรกอาจจะยังนั่งไม่ได้นะหาวิธีการขึ้นไม่ได้ก็ช่วยนิดหน่อยก็บอกเออโอเคดีแล้วหนูเริ่มใช้เป็นแล้วต่อไปเขาก็จะเริ่มฝึกใช้อุปกรณ์อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะค่อยๆชมเขาไปเรื่อยๆจน
ค่ะ
จนทุกวันเนี้ยคือน้องอะสามารถที่จะเข้าห้องน้ำเองได้แล้ว
โดยไม่ต้องขอความช่วยเหลือจากคุณแม่เลยแล้วตอนอยู่โรงเรียนล่ะคะมีปัญหาอะไรเรื่องการเข้าห้องน้ำไหมคะ
ใช่ ใช่ อ่าที่อยู่โรงเรียน
มีเลอะเทอะกลับบ้านอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะเท่าที่คุยกับครูเวลาที่สิ้นเทอมเงี้ยค่ะคุณครูก็จะเข้าไปคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะรายงานถึงพฤติกรรมลูกเราเวลาที่อยู่ในโรงเรียนก็คือคุณครูบอกว่าแก้มใสอะในเรื่องของ
ค่ะ
การช่วยเหลือตนเองอะแก้มใสทำได้เองหมดทุกอย่างเลย
อื
ใส่ชุดเข้าห้องน้ำทานข้าวทุกอย่างโอเคไม่มีอะไรที่จะต้องแบบกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวัน
ม คุณแม่ก็เลยสบายใจเลยหลังจากที่ฝึกน้องมาเป็นอย่างดีแล้วพอเข้าสู่ระบบโรงเรียนหรือต้องออกไปอยู่ในสังคม
ใช่ ใช่ อืม ใช่ค่ะ
ที่แปลกใหม่ที่ไม่ใช่ที่บ้านน้องก็สามารถปรับตัวได้
อา ใช่
ใช่ไหมคะ
ค่ะเราก็ต้องใช้วิธีการอย่างเงี้ยค่ะในการที่จะดูแลเด็กของเราแล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยการเข้าโรงเรียนมันไม่ใช่เรื่องยุ่งยากคุณพ่อคุณแม่บางคนแบบโอ้โฮทำไมลูกฉันไปถึงโรงเรียนไอ้นู่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้เดี๋ยวฉี่ราดกลับมาทุกวันอีกแล้วต้องเปลี่ยนกางเกงคือแบบบางทีเราก็ต้องยอมเนาะ
อืม ค่ะ
อย่างที่ช่วงแรกที่ฝึกเลิกใช้ Pampers อะค่ะมันก็มีบ้างที่แบบเออเขาจะบอกไม่ทันหรือเด็กบางคนมันบอกคือณวินาทีที่แบบ เรียบร้อยแล้วอะคือแบบออกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า คุณแม่ค่ะหนูปวดฉี่นั่นคือฉี่แล้ว
ฉี่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องบอกเขาเออว่าแบบหนูจะต้องบอกก่อนอะไรเงี้ยบอกก่อนที่หนูจะเพราะมันต้องใช้ระยะเวลาในการเดินไปอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็คุยกับเขาแล้วสักพักเขาก็จะเริ่มปรับได้อะไรเงี้ยค่ะใช่
เริ่มปรับตัวได้ นอกจากการเข้าห้องน้ำแล้วครูกิฟลองยกตัวอย่างพฤติกรรมด้านอื่นๆที่อยู่ในกระบวนการของทฤษฎีการสร้างวินัยสามมิติแบบนี้ได้ไหมคะว่าทำยังไงให้น้องเกิดศรัทธา
ที่ อืม
เป็นแบบอย่างให้น้องดูแล้วพอน้องแสดงพฤติกรรมเหล่านั้นเราก็จะชมหรือว่า
อา
มีวิธีการที่จะให้น้องทำเป็นนิสัย
อย่างที่บอกอะค่ะเรื่องที่สำคัญของเด็กเลยที่มันจะทำให้ลูกเราเนี่ยเป็นที่น่าเอ็นดูของคนอื่นอะนะก็เรื่องของการพูดการจา
ค่ะ
นะคะเพราะว่าเนื่องจากคุณพ่อเขาเองเนี่ยเป็นผู้ชายเนาะเวลาที่เขาเลี้ยงลูกเนี่ยเขาก็จะพูดแบบไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไรแต่ว่าลูกเราอะเป็นลูกผู้หญิงอะเราก็คิดว่าเออเราน่าจะฝึกให้เขาพูดให้สุภาพอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็เริ่มด้วยการเล่า ส่วนใหญ่อะครูกิ๊ฟจะใช้นิทานใช้เพลงใช้คำคล้องจองก่อนในการที่จะดึงน้องอย่างนิทานเนี่ยมันก็มีนิทานในท้องตลาดเยอะแยะเลยที่เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการพูดจาค้าขาอะไรเงี้ยเราก็แบบเอามาอ่านให้เขาฟังก่อนสร้างก่อนนะคุณเต่าพูดเพราะนะแก้มใสอยากพูดเพราะเหมือนคุณเต่าไหมอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแต่คนรักมีแต่คนเข้าหาอะไรเงี้ยเสร็จแล้วตัวเราเองเวลาที่เราพูดกับเขาอะค่ะเราก็ต้องพูดแบบนี้ด้วยเออคือมีคำว่าคะขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ให้แล้วก็บอกบุคคลรอบข้างเขา ด้วยว่าเออเวลาที่เราพูดกับลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องปรับอะไรเงี้ยให้เขาพูดถ้าคือเรา
ค่ะ ค่ะ
ให้เขามองเห็นถึงความสำคัญด้วยนะบางทีผู้ปกครองบางคนไม่เห็นถึงความสำคัญว่าไม่เห็นก็ฉันเป็นแบบของฉันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยฉันจะมาแต่เรามองว่าเออเนี่ยลองฟังดูสิเวลาที่ลูกเราพูดเพราะกับเวลาที่เราฟังเด็กคนอื่นพูดไม่เพราะเรารู้สึกแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ต้องสร้างตัวแบบมาจากที่บ้านก่อนเพราะฉะนั้นคุณพ่อทุกๆคนที่อยู่ในบ้านก็ต้องพูดเพราะไปด้วยอะค่ะ
อืม ค่ะ รวมถึงทุกๆคนในบ้านด้วยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายใช่ไหม่คะ
ใช ใช่ค่ะแล้วก็พอถึงเวลาเขาพูดอะไรเงี้ยพูดจาขอบคุณค่ะอะไรเงี้ยเราก็ชมดีมากเลยค่ะอะไรเงี้ยต่อไปเนี่ย เราเห็น feedback กลับมาแล้วเวลาที่แบบเหมือนเขาทำอะไรให้เราอะเหมือนแบบอะแก้มใสหยิบน้ำให้แม่หน่อยลูกเขาก็ไปหยิบพอหยิบมาเสร็จปุ๊บเขาก็จะเริ่มทวงแล้วหม่าม้าไม่เห็นขอบคุณแก้มใสเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืมคุณแม่ลืมขอบคุณ
ใช่เขาก็จะทวงแล้วก็เออเรามีความรู้สึกว่าเออมันเข้าไปอยู่ในตัวเขาแล้วนะว่าเออสิ่งที่เขาทำปุ๊บเนี่ยมันจะต้องมี feedback อะไรกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะขอบคุณครูกิฟมากเลยนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยที่จะทำให้ผู้ปกครองหรือคุณครูท่านอื่นๆได้เห็นว่าเราจะมีวิธีในการฝึกพฤติกรรมที่ดีกับเด็กได้อย่างไร
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
จะเห็นได้ว่านะคะ หลายๆทฤษฎีเลยที่ได้กล่าวมาเนี่ยจะมีลักษณะของทฤษฎีเนี่ยคล้ายๆกันพัฒนาการของเด็กวิธีการเทคนิคการสร้างคล้ายๆกันมากเลยค่ะคือเริ่มจากสร้างให้เด็กเห็นศรัทธาก่อนเป็นแบบอย่างที่ดีถ้ามีพฤติกรรมที่ดีก็ชมเชยหรือให้รางวัลหรือแรงเสริมอย่างอื่นเพื่อให้เด็กแสดงพฤติกรรมเหล่านั้นต่อไปตรงนี้แหละค่ะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้คุณครูและคุณพ่อคุณแม่ทราบว่าเราจะเริ่มฝึกวินัยให้กับเด็กอย่างไรและเทคนิคในการฝึกวินัยให้กับเด็กนั้นเดี๋ยวเรารอชมตอนต่อๆไปนะคะ
ชัดค่ะ